อยากให้แมวรักต้องทำยังไง เคยไหม รักแมวแทบตาย แต่แมวไม่ค่อยสนใจเราเลย วันนี้มาดู4วิธีง่ายๆ ที่จะทำให้แมวรักเรามากขึ้นกันครับ 1. อย่าจ้องตาแมวนานเกินไป การจ้องตาตรงๆสำหรับแมวคือการท้าทาย แต่ถ้าอยากให้มันไว้ใจ ให้ลองกระพริบตาช้าๆใส่มันแทน เหมือนบอกว่า ฉันไม่อันตรายนะ 2. ใช้อาหารหรือขนมเป็นตัวช่วย ขนมคือภาษาสากลของความรัก ป้อนเบาๆตอนที่มันอารมณ์ดี จะช่วยสร้างภาพจำว่า เรามีของอร่อย แป๊บเดียวเขาจะเดินมาหาเองทุกวัน 3. พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล แมวเข้าใจอารมณ์เสียงของเราได้ พูดเบาๆ ช้าๆ เสียงอ่อนโยน แมวจะรู้ว่าเราปลอดภัย อย่าตะโกนหรือทำเสียงสูงนะ จะทำให้แมวหนีทันที 4. อย่าบังคับให้มันอยู่ใกล้ แมวรักอิสระ อย่ารีบอุ้ม อย่าจับถ้ามันยังไม่พร้อม แค่ค่อยๆอยู่ใกล้ ใช้เวลาไปเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่ง น้องแมวจะเดินมานอนบนตักเราเอง เพราะความรักจากแมวซื้อไม่ได้ด้วยเงิน แต่มาจากความไว้ใจที่เราสร้างในทุกๆวันครับ ส่งรูปแมวที่คุณรัก แต่ไม่ยอมรักเรามาอวดได้เลยใต้คอมเมนต์